สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 9 นะคะ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ก็มาถึงเวลาที่สรุปตัวเลขนะคะ ถึงวันเวลาที่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วยายจิตพอดีก็จะรีบเอาลงให้ท่านนะคะ เพื่อให้ท่านได้ไป จับจอง เป็นเจ้าของรางวัลนะคะ ขอให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของรางวัล และขอให้ได้รางวัลใหญ่ ไม่ใหญ่ก็เล็กก็ได้ กลางก็ได้ก็ขอให้ถูกนะคะ <laughs> ขอให้ถูก รางวัลที่ 5 ที่ 4 ที่ 3 ที่ 2 ที่ 1 ก็ขอให้ท่านถูกเนาะ ปู่อุบลค่ะ เข้ามา2งวดติดนะคะงวดนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็มาตามต่อกันนะคะ 403 แล้วก็ 070 ค่ะ ที่ท่านให้มานะคะ บนล่าง 40 43 03 70 74 และ 73 ค่ะ อันนี้เป็นเลขของปู่อุบลนะคะ ที่ท่านได้เมตตาส่งให้มานะคะ ต้อง แคปเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็น สักขีพยานว่าตัวเลขเข้าหรือเปล่านะคะ ที่ท่านให้มานะคะ ก็ให้ท่านแคปเอาไว้นะคะ เพราะว่าท่านจะได้เลือกถูกนะคะ เพราะว่าหลายสำนัก นะคะ หลายสำนัก เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านคัดเอาไว้เลือกเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ ดูเป็นแนวทางนะคะ ปู่อุบลให้มาแล้วทีนี้ ปู่ชุมแพค่ะ ปู่ชุมแพ FC จำได้ไหมคะว่าท่านเข้าทั้ง3ตัว เอ๊ะเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ เข้า2ตัวเข้า90แล้วก็อะไร60นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง เอ๊ะรู้สึกจะ3ตัวด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะลืมไปละ นะคะ ปู่ชุมแพค่ะ ปู่อุบลก็เข้านะคะ ปู่ชุมแพก็เข้างวด วันที่16 พฤษภาคมนะคะ เข้านะคะ แล้วก็ส่วนวันที่1มิถุนายนนี่หลุดนะคะวันนี้เป็นวันงวดนี้เป็นงวดวันที่16มิถุนายนนะคะ ดูว่า ท่านจะเข้าหรือเปล่านะคะ เราก็มาดูกัน ก็จะมีปู่ชุมแพนะคะ ที่ท่านให้มา แล้วก็จะมีปู่อุบลนะคะ ค่ะ หลายสำนักค่ะ ในคลิปนี้ก็จะ เป็นเอาให้ท่านได้ดูหลายๆสำนัก เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะไม่ต้อง เราไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรแล้วก็คือจะต้องเอาแนวทางให้ท่านได้ดูกันหลายๆหลายๆสำนักนะคะ ปู่ชุมแพค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ปู่ชุมแพค่ะ FC ชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะ ปู่ชุมแพให้มาที่407แล้วก็36นะคะ เลขสวยนะพูดถึงนะ40 47 07 03 67 46นะคะ ก็พิจารณาดูนะคะ FC ทุกท่าน นะคะ เรามีเลขอะไรอยู่ในใจเราคิดไว้ หาซื้อ เลือกหาซื้อได้เลยนะคะ
นะคะ ก็ไปพร้อมกับพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรและกู้ภัยด้วย เพราะมีคนรายงานมาว่าเจอ
โอ้ย แนวทางของปู่ชุมแพก็407แล้วก็36นะคะ40 47 07 30 67และ46ค่ะ นะคะอันนี้เป็นเลขของปู่ชุมแพนะคะ ทีนี้เราก็มาดูเลขของ ปู่เสาล่านะคะ ปู่เสาล่าท่านให้มาที่706แล้วก็17นะคะ2ตัวบนล่างก็จะมี70 67แล้วก็06 17 61แล้วก็10ค่ะ พิจารณาดูนะคะ FC ที่รักทุกๆท่าน เราชอบเราก็จัดขัดเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เอ๊ะ งวดที่ผ่านมานี่อาจารย์พลกทม อ๋อไม่ได้ให้แต่น้องบัดนี้ งวดนี้ก็ไม่เห็นส่งมา งวดนี้ไม่เห็นส่งมา ของอาจารย์พลกทม ของอาม่า เนี่ยดูก่อนของปู่ย่าก่อนนะคะว่ามาท่านให้มาก็ อาม่าปู่เกี้ยง2 3ปู่เจ๊ก4ปู่องค์อาจได้ย่าดอกไม้5แม่ย่าศรีดาจันทร์6แม่ย่าเขียวอ่อน7แม่ย่าไพรี8แม่ย่าบางบท9ปู่388 10ปู่นาโค11ปู่ศรีสุโธยังไม่ได้เลยนะคะ ทำไม นะคะ ปู่นาโค ปู่ทำปู่เจ๊กปู่เยี่ยง อาม่าไง ถึงว่าสิอาม่า ไม่รู้สึกถึงว่าสิ หายไปไหน ปู่เสาล่านะคะที่ท่านให้มาทีนี้เรามาดูกับปู่ในป่าช้า สถิติของท่านนะคะ ปู่ในป่าช้า เข้า4งวดติดนะคะ เนี่ยค่ะ ปู่ในป่าช้าเข้านะคะ เข้า1งวดงวดที่2ก็เข้าอีกนะคะ งวดที่3ก็เข้าอีกค่ะ งวดที่4ก็เข้าอีกนะคะ นี่งวดที่5นะคะที่เนี่ยดูว่างวดที่5นี่ ปู่ในป่าช้าเราจะผ่านไหม นะคะเข้า4งวด เข้า4งวดติดนะคะ ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็น5งวดติดเลยนะคะปู่ในป่าช้า แล้วก็ให้ก่อนเพื่อนเลยนะคะ <laughs> ปู่ในป่าช้าค่ะ นะคะ แต่ว่าท่านก็ให้ถูกมา4งวดถ้างวดนี้ถูกก็เป็น5งวดนะแต่ยังไม่มี FC ท่านไหน ซื้อละมั้งเนาะ ไม่มีค่าน้ำชากาแฟให้ปู่ในป่าช้าเลยนะคะ <laughs> อ่ะ เราก็พูดกันตามความเป็นจริงเนาะเราก็พูดหยอกกันล้อกันไปเพราะว่าบางท่านก็อาจจะไม่ได้คิดบางท่านก็อาจจะไม่ได้ซื้อ แต่แปลกนะท่านถูก4งวดติดแล้วนะถ้าถูกงวดนี้ก็เป็น5งวดติดค่ะ ปู่ในป่าช้าเนาะ อาม่าปู่เจี้ยง ปู่เจ๊ก ปู่388ปู่นาโค5ละ6 7 8 9 10ก็เหลือพ่อปู่ศรีสุโธ มี11ท่านนะ ปู่ย่ามี11ท่านแล้วพ่อปู่ศรีสุโธมันก็จะมีได้ให้แล้วเนาะ ปู่ศรีสุโธเราก็ท่านได้ให้ อ่ะ โอเค ปู่ในป่าช้าให้แล้วค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ในคลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็จะมี1ปู่ในป่าช้านะคะ แคปหน้าจอไว้จ้ะ ถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดเป็นที่5นะคะ ปู่เสาล่าค่ะ ปู่ชุมแพนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ปู่อุบลค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ FC ที่รักทุกท่าน มี4สำนักสำหรับในคลิปนี้4สำนักนะคะ ขอทุกท่านโชคดี ราตรีสวัสดิ์ตอนนี้เป็นเวลาดึก เดิกเดิกก่อน สาวง่วงนอนก่อนเด้อ แย่ บัวเอิญน้องเมียไม่ต้องเจอเลยแค่มีเงินมีสิ ดีดีดี มี4สำนักนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ FC ที่รักทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะนอนหลับฝันดีนะคะตอนนี้เป็นเวลาดึกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวดำก็ง่วงนอนแล้วมื้ออื่นก็ เป็นวันที่9เนี่ยเนาะเฮ็ด เอาคลิปเฮ็ดคลิปไว้กลางคืนโหลดลง ยามมื้อเช้าวันที่9เด้อค่ะเด้อ